One Day ทุกคน รอดูคลิปอยู่นะคะ น่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะคะ คลิปแฟนกัน one day แฟนกันหนึ่งวัน มีด้อมคู่มีค่ะ ตอนนี้ด้อมคู่ชื่อมนรักอีสานใต้นะ แต่เหมือนน้องน้องครีมบอกอะไรนะที่ทักมา เหมือนพี่เห็นแวบๆ เอาไว้ดูแทนซีรีส์ <laughs> จะวิ่งวิ่งรอบอะไรสิบรอบคะ อืม ให้ทายครับสวัสดีครับ รอบบ้านสิบรอบเลยเหรอ ทุกเดย์ก็ได้ นี่สวัสดีครับ แฟนกันทุกเดย์เลยเหรอ ให้ทายค่ะว่าพี่อายุเท่าไหร่ พี่เคยบอกบอกไปหลายรอบแล้วนะ ให้ลองทายดู อยากเห็นสีผมแล้ว อยากเห็นเหมือนกัน สองแปดครับ โรสชูนางสงเอ้ย พี่ชิ้นเอาดี เอาดี คิดถึงอ่ะ นี่อยู่กับพี่ฟ้าเนี่ย คิดถึงพี่ พี่ชิ้นมากินบาร์บีคอนไหม มากินบาร์บีคอนกันไหม แบบบุฟเฟ่เลย วัยใสๆของหนู ถูก ถูกต้อง น้องซีนพูดถูก น้องปอยอายุเท่าที่น้องวัวพิมพ์เลย ขอบคุณนะคะ ทุกคนก็เชื่อ โอเค งั้น งั้นพี่ บอกเท่านี้แหละ ทุกคนเรามาลุ้นสีผมกัน วันนี้ ว่าเบนจะทำสีอะไร ขอบคุณนะคะ พี่ทำที่ Coco Hair Studio ครับ ร้านประจำเลย ตัดผมสั้นใช่ พี่ไปพะเยากลับอีกทีสิบแปดจริงเหรอคิดถึงอ่ะ หยุดยาวใช่ไหมคะพี่ลูกเซนทุกคนก็เชื่อยกเว้น <laughs> แรงมาก ก็ยังดีนะ ขอบคุณค่ะ คุณมาริสปอยเขินพี่มากเลย ใช่ ทุกคนเขาเขินมาก ปกติพี่ไม่ได้เล่นสงกรานต์เลย ทุกคนเล่นสงกรานต์ที่ไหนกันอะพี่ชินเล่นสงกรานต์เปล่าแต่พี่ไม่ได้เล่นน่ะ พี่จะไปวัดไปทำบุญ นี่ <laughs> สงกรานต์ขอนอนได้ไหม คนน่าจะเยอะอะสิ พี่ว่าคนน่าจะเยอะทุกที่เลย ขอบคุณนะคะ ยี่สิบ ดีใจอ่ะ ขอบคุณนะ แต่คนไทยเยอะนะ ไปวัดทัวร์ภาคเหนือ จริงเหรอ เชียงรายอยากไปเหมือนกัน แต่น่าจะ น่าจะ วันที่สิบสามเนาะ ที่กรุงเทพเขาเล่นกี่วันนะทุกคน สิบสาม สิบสี่ สิบห้าปะ หนูก็จะไปวัดนี่กับตังน่าจะไม่ได้กลับนะคะ ทำบุญค่ะ จริงหรือเปล่าน้องซีน ขอบคุณหัวใจนะคะ สิบสามก็เล่นแล้ว อ่า ใช่ เหมือนมันเล่นสามวันป่ะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ใช่ไหมคะ ขอบคุณหัวใจนะคะ สวยอะ ยอมแพ้วันเดียว จริงเหรอ คนมันแน่นไง คนมันแน่นมาก บอกเลยที่สยามอะ พอมีพี่เบน อ้อ แรงกระแทก พี่ไม่เล่นเลยปกติอะ พี่ทำที่ Coco Hair Studio นะคะ ทุกคนมาทำกันได้
ชีเป็นนั่นน่ะเกมเมอร์อะค่ะ
ร้านแม่ ร้านคุณแม่เบนเอง หายใจไม่ออกสุดเล่นตรงเซนเวิลด์ใช่คนเยอะ
ไอคนที่ทำ ชีเป็นเกมเมอร์ stream เกม
วันนี้สาวไม่มาเฝ้าหรอคะ อยู่ที่ร้านทำสีผมค่ะ ไปเล่นวันอาทิตย์ที่บ้าน พี่ชินเล่นเลย พี่ชินเล่นเลย เอาเถอะ <laughs> เล่นหน้าบ้านสามคนใช่ไหม เล่นกันสามคนใช่ไหม แต่ถ้าน้องพลอยเล่นด้วยเดี๋ยวจะไป จบนะ คนสวยพักผ่อนอยู่บ้านนะคะ ห่วง นี่ได้เลย มีคนห่วงแหละ ไม่ไปเล่นแล้วนะ จบ เบนพลอย พวกเราเกือบหนึ่งร้อยคนเฝ้าเอง วันไหล ปกติเบนไม่เล่นเลยอ่ะพี่ชินสงกรานต์อ่ะ ทำสีให้รอรอลุ้นนะคะ แต่เมื่อกี้เฉลยไปแล้วนะ รอลุ้น สมครับ สมมากด้วย เพราะว่าพี่เขาทั้งเก่ง เก่งทุกด้าน ผมก็ห่วง เอ้ยห่วง นี่ล่าสุด ชอบนะ แต่ชอบมาก เมื่อกี้พี่ไปดูมา พี่ขำมากเลยอะ พี่ไปดูที่น้อง น้อง ซีรี รีแคปมา ให้ใครปะแป้งนะ ยกเว้นมาเล โอเคได้เลย แต่พี่ชอบมาก พี่ไปดูแล้วพี่ขำมาก กรามค้างจริง ตลกอะ เป็นในนั่นเลยอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคลิปไวรัลอยู่นะ สวัสดีครับ ขอบคุณหัวใจครับ คุณพี่ โฮปเหรอคะ ข้างหลังน่ารักอ่ะเฮ้ย ตาดีอ่ะ น่ารักเนาะ ใช่ทุกคนร้านนี้ต้องมานะ ใช่ครับ วันนี้มาที่ร้านงาบ ใครคะ เอ่อ เพื่อนคุณแม่ เพื่อนคุณแม่เป้ไหมคะ คุณแม่ทิตโอ้คุณแม่ทิตตีใช่ไหมคะ ใช่ วันนี้หนูมาที่ร้านค่ะ คุณแม่ คุณแม่มาไหมคะ หนูมากับพี่ฟ้า รอชมคลิปเลยนะคะ ช่องหนูค้างเลยอะ จริงเหรอ สวยคนมองเลย พี่ทำผมแบบนี้ สีแดงอะค่ะ เมื่อคืนอิ่มมาเด็กไหมคะ แก้มหอม อุ๊ยค่ะผมนี้สวยเด็ดออกได้เลยค่ะ ขอบคุณมากทุกคน สีทองค่ะ แต่พี่ไม่ได้กัดผมนะ เลยออกมาแบบว่า สวย เพราะว่าตอนสี่โมงลงที่ทุกคนเห็นพี่ก็ทำที่นี่นะ น้องปอยเหรอ ทุกคนลองไปถามน้องนะ อยู่ในใจหรือเปล่า ขอบคุณหัวใจนะคะ ไม่สระก็สวย อ๋อ ไม่เคยไม่สระบ่อยแล้ว เคยเจอพี่พี่ด้อมด้วย เคยเจอพี่ซีนด้วยตอนไม่สระผม จริงเจ๋ง อากาศดีเนาะวันนี้ อากาศดี โคโค่แฮร์สตูดิโอครับ ลอง search เลยนะ พี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ความลับนางฟ้าคือวันถัดมามา สิ่ง ถูก มัดผม ไม่ก็ เอาแป้งไปคูหัว ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเราก็ลงนะทุกคนแล้วค่อยมาใหม่ น่ารักเกิน อุ้ยปากหวานน่ะ ขอบคุณนะคะ สเปรย์ดีกว่า เอาน้ำหอมมาฉีดสรุปอับ อับกว่าเดิม มาอีกไหม คืนนี้มาครับ เดี๋ยวคืนนี้มาไลฟ์อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะไปกินข้าวกับพี่ฟ้า เราจะไปกินบุฟเฟ่กัน บุฟเฟ่นะคะ แบบฉ่ำๆเลย ไว้เดี๋ยวเบนมาใหม่นะทุกคน วันนี้แวะมา say hi เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ทุกคนรอชมสีผมใน ในไลฟ์ตอนดึกๆแล้วกันนะ Enjoy นะได้ครับ รอนะได้เลยคิดถึงนะ เจอกันคืนนี้ คิดถึงทุกคนเหมือนกัน เจอกันนะครับ ดูสิ Stay alert แค่เธอปิ๊งปิ๊งปั๊มปั๊มดู จับ ใจ หน้าเธอพี่คนสวย Hi beautiful ดึกดึกใช่ วันนี้ไปทำสีผมมา ทุกคนจ๋า ไลฟ์ดึกใช่ ไลฟ์ดึกทุกคน วันนี้ไปทำสีผมมา ก็เลยกลับดึก นะคะ แล้วก็แบบมาไลฟ์พี่ๆแป๊บหนึ่ง กำลังจะแบบ กำลังจะคิดว่าผมสวย แต่ว่า อาจจะแบบแดงไปนิดหน่อย แต่ตอนแรกก็อยากให้มันแดงมากๆเลย ขอบคุณหัวใจนะคะ คิดถึงพี่ๆจังเลยทุกคนจ๋ารอคลิปหน่อยนะคะ คิดถึง คิดถึงเหมือนกัน ขอบคุณนะคะ แต่วันนี้จะนอนไว นอนตอนไหน ใช่แบบมาไลฟ์แป๊บหนึ่ง เพราะวันนี้รู้สึกว่าชอบแต่งหน้าจัง แต่ว่าจะหาเต้นนะทุกคน แต่รู้สึกว่า ไม่ ไม่ได้สักอันหนึ่ง คิดถึงเหมือนกันน้องซีน สวัสดีครับ เอ็ม ยู ที ไม่ได้ไปนะคะทุกคน สีผมสวยจัง ใช่พี่ทำออกทองเลย พี่ชินเมื่อตะกี้หา TikTok เต้น เต้นแล้วเต้นอีกไม่มีอันไหนชอบเลยก็เลยมาไลฟ์ดีกว่า มาดึกมาก เพลงสงกรานต์ ลงแล้วแต่ว่า มันเหมือนกับจัดแสงจัดอะไรรู้สึกไม่ชอบเลย รอแฟนเดย์ใช่ทุกคนรอคลิปแฟนเดย์นะ นี่กำลังจะนอนเลยสวัสดีนะคะ ถูกต้องมากสีนี้ ใช่พี่ทำสีทองทุกคน นี่ทำสีผมมาทุกคนจ้าคิดถึงเหมือนกันพี่ชิ้นไปทำสีผมมา สีทอง ต่างไหมทุกคนดูต่างไหมคะ แฟนเดย์ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่เป็นรอตัดคลิปเนี่ยทุกคนยังตัดไม่เสร็จเลย รีวิวปอยปอยในสายตาพี่เบนเหรอคะน้องปอยปอยนิสัย ดีน่ารักเป็นเด็กน่ารักสวยหล่อในคนเดียวกัน แล้วก็มีเสน่ห์นะคะ เอาละ เอาละ นอนแล้วเหรอครับ พี่ฝ้าย เพราะไฟมันถอน เห็นไหม เตง คบ คนที่จะเป็นแฟนเดย์แล้วเป็นแฟนกันเมื่อไหร่ ไม่บอกหรอกความลับ น่ารักสวัสดีค่ะยังมัวออนจากคลิปในรถ <laughs> รอคลิปต่อไปเลยบอกเลย คลิปต่อไปเลิศกว่า ไปต่อเลโก้ คือถ่ายเยอะมากจนตัดแบบว่า มันแบบอยากใส่ทุกช่วงเลยอะทุกคน คืออยากใส่ทุกช่วงแต่มันเยอะเกินไป ก็เลยแบบพยายามตัดให้มันดูแบบ คือชอบทุกช็อตเลยที่ถ่ายมานะคะ เลิศกว่าบอกเลย นั่งดูนะ พี่นั่งยิ้มคนเดียวอะ ขอคลิปไปกันเหรอ สวยเกิน สติน่ารักสงกรานต์กลับใต้ไหม ไม่ได้กลับใต้ครับสงกรานต์ คิดถึงคุณมามีนะคะ คิดถึงคุณแม่นะ แบ่งเป็นสองคลิป พี่เบนกับ <laughs> จริงเหรอ ลงแบบไปตัดเลยได้ไหม อยากลงเหมือนกัน ขอแบบห้าหกชั่วโมงจุกๆ แต่มันแบบ มันเป็นคลิปเดียวอะสิ มันเป็นสถานที่เดียวกันอะสิ ทุกคนแล้วมันแบบต้องถ่ายแบบหน้าตั้งกับแนวนอนอะ แล้วแบบคือมันแยกกันไง คือ TikTok ต้องถ่ายแนวตั้ง มันเป็นก็ค่อยฟุบฟุบเอ็นดูตากล้องของเรามาก เอ็นดูแบบน้องปอยมากทุกคน uncut เลยเหรอ ไม่ได้เขิน มันเขิน มันจะ มันจะไอ้นั่น จะมาเลยห้าชั่วโมงก็จริงนะ เป็นคนตรังครับ สงกรานต์เหรอคะ สงกรานต์ยังไม่รู้เลยทุกคน สงกรานต์ยังไม่มีแบบแผนเลยอะ เพราะว่าคนเยอะอะ อุ้ยขอบคุณนะคะ รอชมเลย จะตีหนึ่งแล้วทำไมยังสวย เพราะว่ายังไม่ได้ล้างหน้าเลยค่ะพี่ตี้ วันนี้ไปทำสีผมมา สีผมต้อนรับสงกรานต์ที่ยังไม่รู้เหมือนกัน สวยเหมือนแฟนพี่ปอย คนดูอยากเขิน สงกรานต์เหรอคะ สงกรานต์ไม่ได้ไปต่างจังหวัดอะสิคะ แต่ยังไม่รู้นะทุกคนยังไม่ชัวร์ ยังไม่ชัวร์เลย คิดถึงเหมือนกัน เป็นคนตรังครับ ทุกคนเมื่อกี้เป็นไปกิน ไอ้นั่นมา รีวิวมิสแกรนด์สมุทรปราการ น้องคิมเหรอคะ อยากส่งดอกไม้ไปให้หนึ่งร้อยช่อ อุ๊ย น่ารักน้องแมรี่ขอบคุณนะคะ น่ารักจังคิดถึง ไปเล่นน้ำสงกรานต์กับพวกพี่ไหม พี่ตี้ไปเล่นที่ไหนคะ ปกติเบนอะไม่ได้เล่นสงกรานต์เลย แบบเป็นคนไม่เล่นสงกรานต์เลย ก็เลยแบบว่า เลยแบบไม่มีแผนที่แบบเหมือนคนอื่นเขาเลยอะที่จะไปเล่นน้ำ งั้นเหรอ สองคนนั้นมั่วหรือเปล่า สองคนนั้นมั่วหรือเปล่า ปีหน้าสมัครถ้าด้อมถึงสองพันก็อาจจะสมัครครับทุกคนจ้า คนสวยของปอยปอย สวัสดีนะคะ ทุกคนรอชมคลิปเลยบอกเลย คลิปคือแบบ ฟิน แม่เจี๊ยบน่ารักค่ะ แม่เจี๊ยบเป็นคนน่ารัก พี่แถวอาไม่ชอบพื้นที่กว้างๆ จริงเหรอคะ ที่ทำงานแถวอา ว้าว อาร์ ซี เอ ใช่ไหมคะ ตรง อาร์ ซี เอ ใช่ไหม เบนยังไม่มีแผนเลยอะแต่ว่าน่าจะไม่ได้เล่นน้ำหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเป็นคนไม่เล่นน้ำสงกรานต์เลยตั้งแต่เด็กทุกคน <laughs> มันติดไปเลยอะมันติดอะ มันติดเคยเล่นครั้งหนึ่งตอนมหาลัย หวานฉ่ำทางนี้ไปวัด ใช่เมื่อก่อนตอนเด็กๆคือแบบอยู่ จะชอบกลับตังสงกรานต์ก็เลยไปวัด อันนี้คือพูดจริงนะทุกคนแบบคือแบบผู้ใหญ่เนาะเขาชวนแบบไปส่งน้ำพระที่วัดอะไรเงี้ย feel แบบกลับต่างจังหวัดไปส่งน้ำพระ หาอะไรกินกับครอบครัวเป็น feel แบบนั้นเลย <coughs> พรุ่งนี้นะคะรอชมคลิปพรุ่งนี้นะทุกคน <coughs> ลูกสะใภ้ยกคณะ สงกรานต์นอนค่ะไม่อยากเปียก ใช่ ฟินคนลงหรือว่าคนลงคนลงก็ฟินนะ <laughs> พี่ปอยไปทางไหนครับ ไม่มีทางไปค่ะ จะรอเชียร์ขอบคุณนะครับ หนูกลับไปเล่นที่บ้าน น้องครีมชวนกลับบ้านเหรอนี้ กลับบ้านเหรอนี้ ขอบคุณนะครับ หนูกลับไปเล่นที่บ้าน น้องครีมชวนกลับบ้านเหรอเนี่ย อ๋อ พี่ชินเขาอยู่ต่างจังหวัด เอาอะไรมาพัดส่งน้ำ แต่ถ้าอยากมาลองชิวๆมาได้นะ ชวนปอยมาด้วย พี่ take care เองโอ้ยขอบคุณนะคะพี่ตี้น้องปอยไปเชียงรายอะค่ะผม ปอยไปเชียงราย รอปั่นวิว ช่วงเที่ยงเที่ยงเลยทุกคน ขออนุญาตแต่งนิยายพี่ปอยกับพี่เบนได้เลย น้องเดซี่ได้เลยครับยินดีมากๆ พรุ่งนี้เริ่มคนฟินใช่เริ่มอายุเยอะหรือเปล่าน้องซีน ดีต่อใจไหมที่สุด เริ่มแก่ปีที่แล้วเล่นปี เริ่มแก่ยังไม่แก่ ขอภาษาชอบมาก พี่ก็ไปเชียงราย จริงเหรอพี่ชินเอาดี เอาดีฝากไปเล่นเผื่อหน่อยได้ไหม ฝากไปดูแลเด็กให้หน่อยได้ไหม นี่ <laughs> ล้อเล่น <laughs> ขอบคุณหัวใจนะคะ มีเป็นคลิป ทุกคนรอชมนะคะ พรุ่งนี้สนุกมาก เอ้ย สนุกอยู่คนเดียวหรือเปล่า แพรวพราวไม่จริงเลย พี่เบนเคยไว้หน้ามาไหมเคยครับ พาปอยไปหาสาวดีกว่า ได้สิ ได้เลย ถามเขาหรือยังว่าอยากไปด้วยหรือเปล่า นี่ <laughs> เราเล่นเดียวกับ แล้วเหรอคะ ยังเลยค่ะ แต่งลุคฟออีก จริงๆพี่อะพยายามแต่งลุคฟอมาก แต่ว่าเดี๋ยวนี้หน้ามันแบบ มันแบบ มันเป็นแบบนี้อะทุกคน พยายามแต่งแล้วอะ ตัวเองสิ ดูแลตัวเองสิคะ อะไรแบบนี้ ยิ้มทีโลกละลาย ขอบคุณนะคะ ทุกคนนอนดึกจัง นอนกันดึกจังเลย สงกรานต์นี้ อยู่บ้าน หน้าสวยเหรอคะ สีผมสวยนะลูก ขอบคุณนะคะ ใช่ หนูเพิ่งทำมา มันแต่ง <laughs> อ๋อ หน้าใช่ไหม ย้อมสีผมอะไรคะ จะไปย้อมตามสวยมาก ชอบตรงโคนผม อันนี้แสงมันลงนะ จริงๆโคนมันไม่ มันแบบประมาณนี้นะทุกคน โคนมันแบบไม่ได้สว่างขนาดนั้น มันเป็นสีทองทองออกทองทองหน่อย นี่เหมือนมีหน้าม้าเลยอะ เห็นไหมทุกคน มันมีหน้าม้า ปกตินอนดึก ใช่ พี่นอนดึกเหมือนกัน สร้อยข้อมือน่ารักเนาะ วันนี้ก็ใส่ กดไลค์น่ารักมาก อุ้ยเพิ่งเห็น น่ารักอะ ความน่ารักพี่เบนทำไงดี แพ้ต่อไป <laughs> พี่ชอบ จังเลย พี่น่ารักจังค่ะ จีบพี่บอย แปลกๆ อวดเชียว มันน่ารักอะ วันนี้เอามาใส่ด้วย เฮ้อ ชอบมาก จะเลิกงานแล้วเดี๋ยวมาแต่งนิยาย อุ้ยขอบคุณรออ่านเลยนะคะ แค่เธอยิ้มปิ๊งปังปังดูจับใจ หน้าเธอใสปิ๊งปิ๊งปังปังมันปังตา แก้มเธอหอมปิ๊บปิ๊บปั๊บปั๊บ อุ๊ยร้องผิด จ้า <laughs> เสื้อสีแดงไหมลูก หนูชอบใส่ทุกสีเลยค่ะ จริงๆแล้วอะ โอเคนะพี่ชินน่ารักอะ น่ารักแบบนี้ไปนานๆ ได้เลย รักพี่ไปนานๆนะ นี่ นอนดึกจนชิน ทิ้งแคทเกมมาเพื่อพี่ค่ะ อุ๊ยน่ารักอ่ะ In love เลยขนาดนั้นอยากมีแฟนเหมือนพี่เบน จริงเปล่าคิดถึงเหมือนกันเบนจบคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ คลิปนั้นทำพี่เขินงง คลิปไหนอ่ะน่ารักแบบนี้น่ารักไปนาน ใช้ไปเลย หนูรักพี่เบน พี่เบนรักใคร พี่เบนรักทุกคน พี่รักทุกคน <laughs> ร้องเพลงเองเขินเอง กระจกรถอ่ะ น่ารักเนาะ เบนก็เบนก็น่ารัก เบนก็รู้สึกว่ามันน่ารักมากในคลิป คิดถึงอยากอยู่ใกล้จอได้ไหม พี่เบนสวยจัง เพลงนี้จนหนูร้องได้แล้ว <laughs> มันติดอ่ะ ไปเลี้ยงเผื่อรถทูว่า I love coffee ป๊อปคอร์นอินจริงเหรอพี่ป๊อปอ่ะรักซีรักตลอดไม่มีวันไหนไม่รักคืนนี้ไม่รู้พูด ขอให้ผู้จัดซื้อคู่ปอยเบนสาธุคลิปกระจกรถน่ารัก น่ารักนางอินมาก จริงเหรอ จริงปะนี่ หนูรักพี่ปอยพี่เบนพี่ <laughs> เดือนหน้าแคทขอให้ได้ขอบคุณนะคะ แค่เธอยิ้มปิ๊งปิ๊งปังปังดูตา หน้าเธอใสปิ๊งปิ๊งปังปังมันต้องใจ <laughs> ติดอะ พี่เบนน่ารักสวัสดีครับ ตกหลุมรักตอนไหนไม่รู้แต่รักไปแล้ว เดิน <coughs> ถ้าได้แคทผ่านคู่จะส่งฟูซับให้ชำอุ้ยขอบคุณนะคะ น่ารักจัง เดี๋ยวพี่จะไปนอนแล้วขอให้มีงานเยอะๆ อยากไปเจอตามอยากเจอทุกคนเหมือนกัน นี่ดูเลย เมื่อตะกี้ร้องเต้นนะแต่ทำไมมันไม่น่ารักเลย เพลงร้อนหูมากค่ะ คนนับล้านก็สู้พี่เบนไม่ได้เลย เหมือนคนมีความรักจริงหรือเปล่า ร้องเพลงนี้บอกใครหรือเปล่า บอกว่าคิดถึงเขาให้มองไปที่ข้อมืออย่ายิ้มค่ะเขิน พี่เบนสวยมากขอบคุณนะคะ แค่เธอยิ้มปิ๊งปิ๊งปังปังมันต้องใจ หน้าใสกิ้งกิ้งกังกัง ทุกคนมันแบบดึกๆแล้วมันคึกอะตกเช้ามั้งง่วง <laughs> ตาสวยจังยิ้มเงียวมาก อยากให้คนค้นพบพี่เบนเยอะๆ จะได้มาดูความน่ารักด้วยกันอุ้ยขอบคุณนะคะ แทททูอยู่นานมาก ใช่ เขาบอกว่าอยู่เจ็ดวัน แล้วพี่อาบน้ำยังไงรู้ไหมทุกคน พี่อาบน้ำแบบว่า พี่รอบๆถูสบู่รอบๆ แต่ว่ามันก็เริ่มหลุดแล้วอ่ะ พี่ไม่อยากให้มันหลุดเลยอะ ดีดมากจริง พักผ่อนอย่าใกล้จอมันเขินมันเขิน วัยรุ่นโซนยุโรปจริง ถูกน้องก็เป็น พี่น่ารักขอบคุณค่ะ เออ หรือว่าดีชาใต้กินชาใต้ไป กินชาเย็นไป ไปทำใหม่ จะซื้อมาทำเองแล้ว สงกรานต์ไปเล่นที่ไหน ตอนนี้ยังไม่มีแพลน เบนรักปอยปอยไหมลูก รักสิคะ ฟังพี่พูดใต้จนฟังออกหมดแล้ว พี่เป็นวาสนาใครคะเนี่ย อยากไปเป็นวาสนาหนูปะล่ะ <laughs> ว้าย พี่เบนยิ้มเยอะ พี่เบนเป็นแวมไพร์ค่ะ ใช่ พี่ก็ไปนอนแล้ว เดี๋ยวก็จะไปนอนแล้ว หยอดเก่ง นั่นนั่น พี่มีความสุขดีไหมคะ มีค่ะ ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขด้วย แรงใต้ฟังหน่อย ทุกคนคะเดี๋ยวพี่เบนจะไปนอนแล้วนะ บ้านอยู่แถวไหน บ้านอยู่สังค่ะ บ้านอยู่ตรังแถวอำเภอเมืองค่ะ พี่เป็นวาสนาหนูเสมอเปิดคิวศูนย์ให้เราชอบ <laughs> พี่เบนอย่าทำแบบนี้ เดี๋ยวคนในใจพี่ดักตี <laughs> เดี๋ยวเข้าด้อมเลย ขอบคุณนะคะ น่ารักจัง คิวศูนย์ยังไม่ขยับต่อแถว พูดใต้ไม่ค่อยชับพืชเลย พี่เบนสวยจนโลกเป็นสีชมพู อืม ปากหวานจัง ทุกคนเดี๋ยวพี่เบนจะไปนอนแล้วแบบค่อยมาใหม่ดีกว่า อำเภอเมืองใช่ หน้าเหมือนแงว เหมือนแมวเหรอ หนูคิดถึงข้าวที่ตังเนาะ รอยยิ้มแห่งความสุข นี่อำเภอเมืองครับ ใช่หอนาฬิกาอำเภอเมืองเลย มาใกล้ โอ้ยน่ารัก ขอให้โลกนี้ใจดีกับทุกคนเหมือนกัน หลบเราอยากดูคนเดียวชอบ Funny cute girl thank you นี่จากยกมาหาลูกเบน สวัสดีนะคะ ฝากหนูด้วยนะ ยกน่ารักมาก มีเชื่อลูกเป็นดี ทุกคนเดี๋ยวเบนจะไปอาบน้ำแล้วนะ เดี๋ยวไว้ต้องรีบนอน เดี๋ยวนอนดึกจะได้รีบตัดคลิปให้เสร็จ โคกหล่อครับ ว่าคนบ้านเดียวกันเลย ฟันดี ต้องมีคนชอบพี่บ้างแหละ ไหนใครบ้างยกมือขึ้น Good night พักผ่อนฝันดีครับ พี่ทุกวันน่ารักที่สุดขอบคุณน้องซีนนะคะ รีบนอนยกแล้วอุ๊ยน่ารักจัง ยกมือยกใจให้หนูเองค่ะ โอเค ฝันดีนะ ว่าที่สองสตอรี่ ยกสุดแขน เอาใจไปเลย ทุกคน บาร์บี้พี่ชิน good night นะ มันจะไปนอนแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะ พี่ๆชาวด้อมทุกคนอย่าลืมมาเข้าด้อมหนูกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายแล้วตื่นเช้าด้วย บ๊ายบาย ฝันดีนะคะ Good night.